มันมีกลุ่มชาวต่างชาติปลอมตัวเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงิน
อืม
ไปเปลี่ยนสายรับส่งข้อมูลที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครับเพื่อที่จะเหมือนเป็นการรบกวนสัญญาณหวังที่จะดูดเงินในตู้ทั้งหมดแล้วเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงินไปแจ้งความกับตำรวจสอทนะครับบอกว่ามันดูแล้วน่าจะเสียหายทั้งหมด สิบสาม ตู้แถวแถวนนทบุรีแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปเปิดวงจรปิดดูเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ก่อนหน้านี้ปลอมตัวลักษณะเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ของธนาคารเดินถือกล่องเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นี่คือหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับเดินกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินเนี่ยมาแจ้งความกับตำรวจสอทเมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมาบอกว่าพอลักษณะแบบนี้เข้าไปแล้วเขาเอากุญแจ master ไขเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเปลี่ยนสายรับส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ภายในตู้แล้วเอาสายของเขาเนี่ยมาเปลี่ยนแทนความเสียหายทั้งหมด สิบสาม ตู้นะครับจากการตรวจสอบวงจรปิดแล้วน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันแล้วก็ดูแล้วไม่ใช่คนไทยครับเป็นชาวต่างชาติตำรวจก็เลยไปติดตามจากบริษัทรถเช่าที่คนก่อเหตุเขาเช่ามาก่อเหตุจนกระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็สามารถเข้าไปตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านหรูนะครับพื้นที่ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อืม
เป็นชาวต่างชาติจริงๆครับเป็นสัญชาติบัลแกเรียนายอีวานวันเซฟอายุ ห้าสิบ ปีแล้วจากการไปตรวจค้นบ้านเนี่ยก็ไปเจอสายรับส่งข้อมูลที่ถูกขโมยไปอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เชื่อว่าน่าจะมีการทำผิดอยู่ข้างในนั้นเต็มไปหมด
อื้อฮือ
ในส่วนของสายที่เขาเอามาเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนจากสายเดิมแล้วเป็นสายรับส่งข้อมูลที่มีการส่งไวรัสที่ชื่อแจ็คพอตเข้าไปหวังที่จะดูดเงินครับ
อ๋อ
แต่ยังทำไม่สำเร็จแต่ก็ถือว่ากระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัยทางเศรษฐกิจของประเทศ
เบื้องต้นนะครับ จากการตรวจสอบและก็สอบพยานที่เกี่ยวข้องนะครับค้นพบว่านะครับไม่ได้มีการลักเอาข้อมูลใดๆของผู้ใช้บริการนะครับมีเพียงแค่เอามาติดสัญญาณเพื่อส่งสัญญาณรบกวนการทำงานของตู้นะครับเพื่อที่จะเอาเงินนะครับที่อยู่ในตู้นั้นไปนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ลักษณะที่เกิดขึ้นพวกนี้จะเป็นกลุ่มต่างชาติมาทำนะครับพวกที่ ประเทศที่มีพวกตู้ ลักษณะที่ตู้กดเงินแล้วก็ตู้ตู้ไฟฟ้า
จากวงจรปิดมันก็ดูเนียนเหมือนกันนะ ก็เป็นชาวต่างชาติหน้าตาเอาง่ายๆแบบเหมือนฝรั่งใส่ชุดแบบเหมือนกับชุดช่างมาอย่างเงี้ยดูสิ
อืม นึกว่ามาซ่อมนึกว่ามาเปลี่ยนสายอะไรคนเห็นก็อาจจะไม่ทันได้สังเกต
โอ้
อืม
ตอนแรกเห็นข่าวนี้หลายคนก็อาจจะตกใจโอ้มันอาจจะมีการลักลอบเอาข้อมูลไปหรือเปล่าแต่ตำรวจยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะครับข้อมูลไม่ได้เอาไปแค่เป็นการส่งสัญญาณจะเอาเงินด้านใน
อืม อืมๆ อ๋อคือ
ทำให้ตู้มัน Error เพื่อให้เงินมันออกมามากกว่าปกติ
อาใช่ คือตำรวจบอกว่ามันจะแบ่งเป็นสองทีม ทีมนี้เป็นทีมติดตั้งอุปกรณ์ก่อน
อืม
อืม
สั่งส่งไวรัสเข้าไป แล้วจะมีอีกทีมหนึ่งที่กำลังตามตัวอยู่นะ จะมากดเงิน
อืม
พอกดเงินสมมติกด หนึ่งพัน บาท อาจจะออกมาแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันจะออกมามากกว่าปกติ เพราะว่าไวรัสมันเข้าไปแล้ว ทำให้ระบบข้างในมันมีปัญหาแล้ว
อ๋อ โอ้โฮ